มาดูช่วงท้ายเกมกันแต้มสิบสามต่อแปดครับผม เตะลอดบล็อกครับพี่วิทย์ตรงนี้ สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้คลิปแรกครับผม ที่นี่ที่เดิมครับสนามชาเชียนฮะ สนามชาเชียนเช่นเคยแต่เปลี่ยนสถานที่ฮะเราอยู่กันที่พุทธบูชาสามสิบเก้าครับแยกสามครับผม สำหรับท่านใดที่จะมาฮะ เกมคู่นี้เป็นเกมสามสามครับระหว่างทางน้ำดาวคะนองอะเจอค่ายจากชัยภูมิแล้วก็เดินสาย มาดูมาดูตรงนี้ ดูลูกที่เชิดเตะกันหยอดครับ เมื่อสักครู่นี้นี่ ประท้วงก็โดนมือฮะ อ่า เกมนี้ชิงเงินรางวัลห้าหมื่นครับผมเข้ามาชิงเงินรางวัลฮะ ฝั่งตรงข้ามก็เป็นพี่เชิดซัมแบ็กพี่เอ็กแล้วก็ฝ่ายชายด้วยครับจำไม่ได้จำชื่อ แต่ฝั่งนี้เป็นเช่นเคยฮะ วิทย์อ้วนนะคู่ฮอตดาวคะนองครับ แต่วันนี้สำหรับใครเป็นแฟนๆของพี่วิทย์ทางน้ำดาวคะนองนี่เราไม่ได้เห็นลูกเสิร์ฟปืนใหญ่นะ เป็นเกมแลกข้ามเอ้ยแลกเสิร์ฟระหว่างอาวันฮะ ทางน้ำดาวคะนองหลังเท้าครับมาแล้วครับแตะ แลกเสิร์ฟระหว่างกับ ทางเสื้อดำฝั่งตรงข้ามครับ มีส่วนแล้วพี่เชิดนะ ขานอกยังเยอะอยู่ฮะ อันนี้เป็นทางด้านอาหารโภชนาการเรา มีอาหารตามสั่งมีส้มตำพี่แต่ฮะ สิบสามต่อไปฮะมาแล้วครับ อ๋อครับผม แต้มแปดต่อสิบสามครับ มาแล้ว โอ้โห ตรงนี้โชว์แล้วแตะย้อนหลังตัวพี่วิทย์ ไม่มีใครเก็บครับเพราะว่า ทั้งเกมเพิ่งแตะลูกแรกครับ สำหรับใครมาดูนะครับผม เมื่อสักครู่นี้แต้มส่วนมากก็จะเป็นได้จาก ลูกบล็อกแล้วก็ ลูกเสิร์ฟครับ ฝั่งตรงข้ามของพี่เชิด มาแล้วครับผมลงครับตรงนี้ เต็มบล็อกครับ อย่างช่วงต้นเกมที่ผมจะฟังคือถ้าใครได้ดูนะจะบอกว่า คือบล็อกพี่เชิดเนี่ยใหญ่ครับแต่ก็ไม่ใช่ว่าจะเตะติดทุกลูก แต่เช่นเดียวกันครับว่า ก็ไม่ได้สามารถเตะหนีได้ทุกลูกนะครับเพราะว่าบางทียกตะกร้อไม่ได้มุมคือเป็นมุมที่ต้องเตะออกมุมเดียวนะ ก็ต้องติดอย่างลูกเมื่อเมื่อเมื่อสักครู่เนี่ยถ้ามุมเนี้ยยังไงก็ต้องติดหนีนะ แต่ลูกนี้คือพี่เชิด กลางไม่ไม่ไม่บล็อกไม่ไม่ละเอียดถ้าพี่เชิดมองไม่มีโอกาสติดแล้วเกมได้เลยลูกนี้ แต้มแปดต่อสี่มาลูกเสิร์ฟ อาวัตนี่ช่วงกลางๆเกมก็ลูกเสิร์ฟหลังเท้าเขาว่าปั่น ทำให้ฝั่ง ฝั่งชัยภูมินี้ป่วนอยู่ช่วงหนึ่งอยู่เหมือนกันนะฮะ สำหรับ นักตะกร้อหลายท่านคงจะอยากลองชิมฝีมือคู่วิทย์อ้วนดูนะ แต่วันนี้เราไม่ได้เห็นลูกเสิร์ฟปืนใหญ่ของพี่วิทย์ครับ มีหน้าที่แค่เตะครับพี่อ้วนยกตรงนี้ จะเคมหรือเปล่าครับบล็อก จบเกมครับผม พี่เชิดซันแบ็คครับผมสามารถบล็อกกดดันพี่วิทย์ได้ดีกว่า ขานอกก็จ่ายตังค์ครับ น้ำดาวนองวันนี้เพิ่งพ่ายแมตช์แรกครับสำหรับสนามของจ่าเชียนครับผมหรืออาเชียนของผมเอง นี่ครับเราชมชมหน้านะอ่า อาเชียนไม่หันมากำลังเคลียร์เงินอยู่ อ่าก็เป็นโปรโมเตอร์ติปนะคนที่ถือธงแดง ครับผมผมก็ไม่ใช่อะไรฮะชอบตะกร้อนะครับผมเข้ามาติดตามดูได้ครับผม นี่ เฟซบุ๊ก ของผมเองฮะ ขอบคุณฮะที่ติดตามชมเดี๋ยวดูคลิปต่อไปฮะผมผมจะถ่ายมาให้ดูเรื่อยครับ ว่างเว้นจากงานนะผม เล่นตะกร้อได้ต้องไม่เสียงานหลักเราผมแล้วเจอครับสวัสดีครับ